បងប្អូននេះហាងថៃនេះខ្ញុំធ្លាប់ចូលដែរបងប្អូនខ្ញុំធ្លាប់ចូលតាំងពីការមិនទាន់ផ្ទុះសង្គ្រាមបងប្អូននេះហាងថៃតែឥឡូវខ្មែរយើងប្រហែលជាលែងចូលហើយបងប្អូនស្ងាត់ជ្រាបហើយបិទបិទកន្លែងហើយដោយសារពីមុនឡើងបានខ្មែរយើងចូលច្រើនមែនទែនគឺហាងថៃនឹងខ្មែរយើងចូលច្រើនមែនទែនដល់ពេលឥឡូវបិទបាត់ហើយបងបិទហើយលែងដាច់ដូចមុនហើយបងប្អូនអញ្ចឹងបានថាខ្មែរយើងពេលខ្លះហ្នឹងគឺសាមគ្គីគ្នាដែរតែបានថាខ្មែរមួយចំនួនក៏នៅតែអត់អត់យល់នៅតែ <coughs> គ្រប់គ្រងគេអញ្ចឹងខ្មែរយើងមួយចំនួននៅតែអត់ទាន់ភ្ញាក់ខ្លួននៅតែអត់អត់ភ្ញាក់ខ្លួនទេបងប្អូននៅតែគ្រប់គ្រងរបស់គេខ្ញុំមកពីផ្ទះបងធខ្ញុំឥឡូវមកជិះកាត់ហ្នឹងថតឲ្យបងប្អូនមើលថាឥឡូវផ្សារថៃលែងចូលហើយឥឡូវខ្មែរយើងពីច្រើនទៅផ្សារវៀតណាម។
หนุ่มเขมรบอกว่าจะไม่กินสินค้าไทยไม่ใช้สินค้าไทยไปอยู่ญี่ปุ่นแบนเหมือนกับเขาเนาะข้างชาติแหละท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าไม่อยากกินแต่พอทีนี้เกือบอดตุยก็มากินเหมือนเดิมท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นกับเขมรเนี่ยมันไม่เข้ากันนะครับเนาะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะเห็นร้านที่เป็นของไทยนี่ก็คือยีนะที่บยอดให้ดูเป็นทางต้นคลิปก็คือมีร้านขายยาอยู่ตรงนั้นเนาะของไทยแล้วก็เซเว่นเซเว่นนี่ก็คือเซเว่นที่ญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ในเซเว่นเนี่ยเขาไม่เข้านะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันมีสินค้าไทยเยอะแยะมากมายนะเขาก็เลยจะไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าจะมีสินค้าเขมรแต่พอเข้าไปนะครับก็ยังไม่มีอีกนะครับเป็นสินค้าไทยนะก็จับใส่ถุงซื้อนะครับโอ้โหนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับพี่น้องที่ญี่ปุ่นเนาะซึ่งหนุ่มเขมรไปทำงานที่นั่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าอาหารที่เขาเคยกินก็คือมันมีแต่ผลไม้นะที่เป็นอาหาร ทั่วโลกเคยกินแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆแอปเปิลต่างๆก็คือมันไม่สามารถที่จะกินแทนข้าวได้ทีนี้นะก็ใช้สินค้าไทยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องหนีไม่พ้นแหละนะพี่น้องหนีไม่พ้นแหละคือทางต้นคลิปเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่กินแล้วของเสียมเนี่ยเซเว่นก็ของเสียมเยอะนะครับไม่กินแล้ว คือบอยอดเองได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้คือได้ทำคลิปหนึ่งแหละท่านผู้ชมนะก็บอยอดได้พูดผิดไปก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับที่บอยอดบอกว่าต้นตำรับเซเว่นนี่ก็คือของไทยเนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกก็บอกว่าเกิดมาจากญี่ปุ่นนะบอยอดก็ขอโทษขออภัยที่พูดข้อมูลผิดซึ่งบอยอดเองนะครับพี่น้องก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูล ขนาดนั้นแต่สิ่งที่บอยอดนำเสนอคืออยากให้ให้รู้ว่าเนี่ยคนเขมรเนี่ยเขาหนีไม่พ้นสินค้าไทยนะครับหนีไม่พ้นจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มีนะครับพี่น้องไร้เงาสินค้าเขมรนะครับคือ สินค้าเขมรเองเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นแน่นอนว่า มันเป็นไปได้ยากนะครับพี่น้องนอกจากถ้ามีก็คือจะมีแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณนี้ถ้ามีนะแต่ถ้าเป็นข้าวหรือว่า อาหารการกินต่างๆเนี่ย บรรยเชื่อว่า ไม่น่าจะไปถึงนะครับพี่น้อง ถ้าอาหารไทยเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะคือโด่งดังไปทั่วโลกนะครับท่านผู้ชมนะโด่งดังไปทั่วโลกแน่นอนว่าทุกคนทั่วโลกรู้จักอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านเนี่ยก็คือต้มยำนะพี่น้องผัดกะเพรานะแล้วก็หมูไอ้พะโล้อะไรต่างๆนี่ก็คือเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมนะ อย่างอาหารอีสานนะพี่น้องที่ไปโด่งดังในทั่วโลกนั่นก็คือลาบก้อยซอยจุเนี่ย ทุกคนทั่วโลกเขาก็รู้จักนะส้มตำนะท่านผู้ชมนะ แน่นอนว่าทางเขมรเองนะครับท่านผู้ชมคือคืออาจจะคิดว่าเขมรนี่ก็จะมีเยอะแต่พอเข้าไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็คือ มันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายขนาดนั้นอาหารเขมรแทบจะไร้เงาเลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมก็จำเป็นจำใจคือเหมือนเดิมแหละเหมือนประยศพูดเลยนะพี่น้องก็ หันนะครับมาใช้สินค้าไทยเหมือนเดิมนะก็ยอมกัดลิ้นตัวเองนะครับพี่น้องยอม ผิดคำพูดนะเนื่องจากผิดคำพูดกับตุยเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าผิดคำพูดดีกว่านะพี่น้องถ้าหากว่าไม่ใช้สินค้าไทยแน่นอนว่าก็จะอดตุยบอยศพูดได้เลยว่าแบนไปเลยเนาะไม่ต้องกินหรอกสินค้าไทยอ่ะถ้าคุณแน่จริงอ่ะแต่ นะมันก็ทำไม่ได้ท่านผู้ชมนะทำไม่ได้ทำไมถึงบอกว่าทำไม่ได้ก็เพราะว่าทุกอย่างนะที่เขากินมาตั้งแต่เด็กเนี่ยล้วนแต่เป็นสินค้าไทยนะพี่น้องล้วนแต่เป็น จุดกำเนิดมาจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขมรเองนะถึงว่าอยากจะได้อยากจะทำนะครับเหมือนประเทศไทยบอยศเชื่อว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้นะท่านผู้ชมนะไม่สามารถที่จะ ทำเหมือน ประเทศไทยได้นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือ ไทยเขาเป็นต้นตำรับเนาะแล้วทุกคนก็รู้จักในนามอาหารไทยนะครับในนามสินค้าไทยถ้าเขมรบอกว่าเนี่ยเป็นของเขมรเอาธงชาติเขมรไปแปะเขาก็ต้องรู้อยู่ดีนะพี่น้อง แน่นอนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะเป็น จุดบ่งบอกเลยว่าเนี่ย นะครับ เขมรขาดสินค้าไทยไม่ได้เพราะว่าเขมรเองนะถ้าจะส่งออกสินค้าเนี่ย ไม่มีปัญญานะท่านผู้ชมนะยิ่งเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยยิ่งเป็นไปได้ยากเลยที่จะ ส่งสินค้าออกไปนะท่านผู้ชมเนาะก็ยิ่งจะเป็นไปได้ยากอีกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนแต่เป็นเขาเรียกว่า เป็นโชคชะตาของคนเขมรนะที่อยากแบนสินค้าไทยจนตัวสั่นนะครับพี่น้องก็ไม่สามารถที่จะ แบนได้ไม่สามารถที่จะไม่กินได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า สินค้าไทยนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของคนเขมรนะครับท่านผู้ชมแน่นอนว่าในการที่ประเทศเขาเนี่ยแบนสินค้าไทยมันก็เป็นแค่ ฉากหน้านะพี่น้องถ้าฉากหลังเนี่ยก็คือเหมือนบยอดพูดแหละท่านผู้ชมเนาะ มัน ไม่สามารถที่จะได้จริงๆนะผู้ชมไม่สามารถที่จะพูดได้จริงๆนะว่าเขาเนี่ยจะไม่กินนะพี่น้องพูดได้แต่ทำไม่ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องบายอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่าอีกกี่ปีนะเขมรก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเลิกใช้สินค้าไทยได้อีกหนึ่งร้อยปีจะสามารถเลิกใช้สินค้าได้หรือเปล่าเพราะว่าสินค้าเขมรผลิตไม่ได้นะท่านผู้ชมแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้บายอดเองสิขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ